ตอนนี้เป็นเวลานี่ฮะ ประมาณเกือบเที่ยงคืนนะฮะ วันนี้เราจะมาดู มาดู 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 มาดูเบียร์ Army เกมเมอร์กันนะฮะ สุดยอดเกมเมอร์ของเราฮะ วันนี้เขานอนหรือยังฮะ
วันนี้ผมไม่ได้มาล่าสัตว์
ผมแบกิว วันนี้ <laughs> เรามาติดตามสุดยอดเกมเมอร์ฮะ ว่าเขานอนกันยังไงฮะ แน่แน่แน่
จะได้ไหมเนี่ย
ทุกคนอาจจะเห็นเขาแล้ว เราไปดูเขาใกล้ๆกันดีกว่าฮะ
ตามดู ยูทูบ นะครับ คือเบียร์เกมเมอร์
โอ้โหครับ
อาร์มี่เกมเมอร์ของเรา
เกมเมอร์ของเราฮะโหสุดยอดมากฮะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันใกล้ๆกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวต้องค่อยๆไปฮะ
เอาไม้กวาดไป
เดี๋ยวเขารู้ตัวฮะ
มีตัวแบบมา เสียงไม้กวาดอะ